เอ็น Max เราอะ Max เอาเรื่อง สีใหม่ สวยบาดใจ เท่ Star Blue ตัวตึงยืนหนึ่ง เอ็น Max เลยดิ
สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์กรมการจัดหางานจัดอบรมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์สู่ตลาดออนไลน์กับผู้สูงอายุในเขตพื้นที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์หวังต่อยอดผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นให้สามารถจำหน่ายสินค้าในช่องทางออนไลน์สร้างงานสร้างรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนางสาวณัฐหทัยหานทวีนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวว่าในปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทางกรมการจัดหางานได้จัดสรรงบประมาณให้กับสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์มาดำเนินโครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้กับผู้สูงอายุกิจกรรมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์สู่ตลาดออนไลน์โดยดำเนินการเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องการทำเพจการจำหน่ายสินค้ารวมถึงช่องทาง Facebook TikTok และช่องทางอื่นๆที่สามารถเพิ่มช่องทางการขายสินค้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุได้ซึ่งก็จะทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีอาชีพมีรายได้สามารถเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและไม่เป็นภาระของลูกหลานสามารถพึ่งพิงตนเองกันได้ทั้งนี้โครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้กับผู้สูงอายุกิจกรรมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์สู่ตลาดออนไลน์นั้นจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับที่วัดศรีฐานปิยารามบ้านวังบานตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุนั้นได้ประกอบอาชีพมีงานทำมีรายได้มีทักษะในการดำรงชีวิตมีการเรียนรู้และการพัฒนาตลอดชีวิตเป็นการเพิ่มคุณค่าและศักยภาพในการประกอบอาชีพให้กับผู้สูงอายุซึ่งจะนำไปสู่การลดการพึ่งพิงลดภาระการเลี้ยงดูของครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีและเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศได้อย่างภาคภูมิเป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้สูงอายุด้านการทำตลาดออนไลน์และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ตลอดจนการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดซึ่งการดำเนินโครงการในครั้งนี้นำผู้สูงอายุกลุ่มเป้าหมายที่มีผลิตภัณฑ์คุณภาพในชุมชนนั้นมาอบรมพัฒนาต่อยอดในการสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าในเรื่องการสร้างเพจ Facebook เพื่อขายสินค้าเทคนิคการทำตลาดออนไลน์และการสร้างคอนเทนต์การขายสินค้าให้ลูกค้าจดจำการต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์และการทำตลาดผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ขายของบน Facebook ยังไงให้ปังซึ่งจะทำให้ผู้สูงอายุที่ต้องการประกอบอาชีพอิสระสามารถทำตลาดออนไลน์และมีช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์เป็นของตนเอง
ในการ